มาดูน้องนมกันค่ะคุณผู้ชมเคสนี้นะคะ หลังจากที่เสริมออกไปครบ 7 วันเนาะนมสวยมากแล้วดูเป็นธรรมชาติเวอร์แล้วนมใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่แต่มันดูพอดีตัวนะคุณผู้ชมนะ ดูไม่ใหญ่มากจนเกินไปนะคะ ก็ดูไม่เล็กมากจนเกินไปด้วยเนาะเคสนี้ใส่ไป 375 กับ 400 ซีซีค่ะคุณผู้ชม 375 กับ 400 ซีซีนะคะ ข้างนี้นะคะจะใส่ 375 ส่วนข้างนี้จะใส่ 400 ซีซีค่ะ ใส่สองข้างไม่เท่ากันค่ะ เพราะว่าหน้าอกเดิมเนี่ยไม่เท่ากันเนาะคุณหมอก็เลยต้องให้ใส่ไซส์ต่างกันนะคะเพื่อที่จะได้หน้าอกเนี่ยทั้งสองข้างนะ
ค่ะ
มันดูใกล้เคียงกันนะคะเสริมออกมาแล้วมันจะได้ดูสวย
ค่ะ โอ้โห
เสริมออกมาแล้วมันจะได้ดูอึ่มแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
เราบอกเลยว่าหลังเสริมนะคะไม่มีแบบเรียกว่าต่างไซส์เหมือนเดิมเลยนะคะ การที่คุณหมอแก้ปัญหาจากนมเดิมที่ไม่เท่ากันเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะผลลัพธ์ที่ได้นะคะ หน้าอกใกล้เคียงกันมากที่สุดหลังเสริมออกมานะคะ จะไม่มีการแตกต่างจะไม่มีการเรียกได้ว่านะเหลื่อมล้ำกันมากเลยนะ มองด้วยตาเปล่าก็แยกแยะไม่ออกนะคะคุณผู้ชม และที่สำคัญนะ7วันเท่านั้นนมสวยมาก
7 วันนมก็คือสวยเลยคุณผู้ชมค่ะ7
ค่ะ
วันนมก็คือปังแบบนี้เลยนะคะเนี่ยและที่สำคัญนะ
ค่ะ
นมค่ะ ช่วงแรกที่เราทำไปอาจจะตึงบ้างค่ะ เดี๋ยวรอให้มันยุบบวมก่อนนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวรอให้มันยุบบวมก่อนนะคะ มันจะเข้าที่เข้ารูปเข้าทรงขึ้นได้ตามลำดับอย่างแน่นอน
ค่ะ
ช่วงแรกอาการตึงเป็นเรื่องปกติค่ะ เดี๋ยวรอค่ะเนี่ยเดี๋ยวเนื้อนกตรงนี้มันจะตกลงมาอีกนิดนึง
อืม ค่ะ
เต้านมมันจะดูคล้อยสวยกว่านี้ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้มันรู้สึกตึงๆอยู่ไง
ค่ะ ใช่แล้ว
แล้วมันจะยังมีความรู้สึกบอกว่าแน่นๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวรอให้ในส่วนกล้ามเนื้อเรามันขยายก่อนเนาะ
ค่ะ อืม
นมมันก็จะเต่งตึงตั้งเต้าแล้วก็สวยเข้ารูปเข้าทรงได้มากกว่านี้อีกนะคะ
ใช่แล้ว เพราะว่าจากนมเดิมเรานะคะเป็นคนที่เนื้อนมเดิมน้อยอยู่แล้วแล้วเราก็ใส่ในส่วนของซิลิโคนเข้าไปอาการตึงมันก็จะเป็นเรื่องปกติแล้วเราเนี่ยค่ะใช้เทคนิคนะคะวางถุงนมใต้กล้ามเนื้ออีกนะคะอาการตึงเนี่ยก็ต้องรอเข้าที่นะคะแต่ดูเลยค่ะ7วันก็คือแบบโอ้โหเหมือนจะเข้าที่แล้วนะพี่ข้าว
นมมันสวยแล้ว
มันดูเป็นทรงแล้วอ่ะ
ใส่บาร์ปกติอย่างเงี้ยก็คือต้องบอกเลยว่าชิดแล้วก็เซ็กซี่มากๆเลยนะคะ
ค่ะ
สวยมากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจองคิวเสริมหน้าอกที่คิวคลินิกก็สามารถติดต่อได้เลยเนาะผ่านทาง inbox นี้ได้เลยนะคะ หรือไม่งั้นก็โทรมาก็ได้ที่ 0834291999 ได้เลยนะคะ เสริมหน้าอกตอนนี้ถ้าเป็นซิลิเมต 45,900 บาทเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ
เราใช้เป็นการดมยาสลบหน้าตลอดเวลาที่ทำการผ่าตัดเลย ฟื้นตื่นมาก็จะมีนมที่อึมแล้วก็สวยแบบนี้เลยนี่
และที่สำคัญนะคุณผู้ชมไม่มีสายเดรนเลือดอีกด้วยนะเสริมหน้าอกที่คิวคลินิกไม่มีสายเดรนเลือดเพราะเราใช้เทคนิคที่ทันสมัยที่สุดนะเพราะฉะนั้นคนไข้จะฟื้นตัวเร็วพักฟื้นน้อยนะคะสามารถใช้ชีวิตได้ปกติตั้งแต่วันแรกหลังเสริมหน้าอกเลยนะจ๊ะ
ไม่ต้องนอนให้ปวดนะผู้ชมคะไม่ต้องบอกว่ามาร้องห่มร้องไห้อะไรคือไม่มีเลยนะ
อืม ค่ะ
เสริมไปแล้วนี่คือสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติโดยที่ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
แล้วเสริมไปแล้วนมไม่ต้องนวดค่ะ มันจะค่อยๆเข้าที่ขึ้นเรื่อยๆตามลำดับและนมมันก็จะค่อยๆนิ่มเองนะคะ
อ่ะ ค่ะ
สวยมากๆค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ใครบอกว่าสวยกดไลค์ให้กันหน่อยเร็วคุณผู้ชม ใครบอกว่าสวยฝากกดไลค์เข้ามาหน่อยนะคะ ตื่นเต้นบ้างกลัวบ้างนะ เป็นเหมือนกันทุกคนก่อนที่จะเข้าห้องผ่าตัดเคสนี้ก็เป็นเหมือนกันนะคะ แต่พอหลังจากที่ทำมาแล้วคนไข้บอกว่าไม่เจ็บ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเลยนะคะตอนแรกคิดว่าจะกลัวมากหรือว่าจะตื่นมาตอนที่ทำการผ่าตัดแต่ไหนได้หลับสบายมากตลอดเวลาที่ทำการผ่าตัด
ค่ะ อ่ะ จ้ะ ค่ะ
ตื่นมาอีกทีหนึ่งอ้าวมีนมสวยแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมนี่เห็นไหมเห็นนมบ้านดูดิ
โอ้มองใกล้ก็คือเต็มที่มากเลยนะสวยและที่สำคัญถึงใส่ 400 ซีซีนะคุณผู้ชมและนะคะนมก็จะไม่มีการล้นออกข้างด้วยนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะการที่เสริมหน้าอกกับคุณหมอที่เรียกได้ว่าเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งโดยตรงเนี่ยคุณจะได้นมที่สวยพักฟื้นน้อยและที่สำคัญปลอดภัยอีกด้วย
โอ้โห สวยค่ะ สวยค่ะซิลิโคนอะไรคะจำได้ไหมของเรา เป็นโมติว่าค่ะคุณผู้ชมเคสนี้นะคะ
หมด ว่า
ถึงว่าเลยมันดูดุมๆเด้งๆมากนะคะ แล้วนมมันดูเป็นธรรมชาติมากเลยนะ เพราะเขาบอกว่าโมติว่าตัวเนี้ยเวลาที่เราใส่เข้าไปข้างในหน้าอกนะคะ มันก็จะเคลื่อนไหวไปตามสรีระร่างกายของเรา นมมันก็จะสวยนะคะ แล้วก็ดูเนียนเป็นธรรมชาติด้วยนะตัวนี้นะคะ Silk Surface ค่ะคุณผู้ชมที่คนไข้เคสนี้เลือกใส่เข้าไปเนาะเน้นเนินอกให้ดูดุมๆนะคะ นมมันก็จะได้ดูตั้ง นมมันก็จะได้ดูอึ๋ม แล้วนมมันก็จะสวยชิดแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าเทคนิคการจัดวางตำแหน่งถุงนมนะคะทำให้น้องนมของคนไข้เนี่ยสวยแล้วก็เป็นธรรมชาติกี่ซีซีคะเคสนี้
เคสนี้นะคะข้างหนึ่งใส่300เท่าไหร่นะตัวเอง
375
375อีกข้างใส่400ซีซีใส่ต่างไซส์ต่างขนาดค่ะแต่หลังเสริมออกมาแล้วก็เท่ากันเลยนะสวยเท่ากันเลยนะคะแบบว่าโอ้โหทำได้ไงเนี่ยเนาะ
ไม่เจ็บเลยเนาะทำไปมีแค่ความรู้สึกตึงๆแค่นั้นเองเนาะถ้าใครบอกว่าอย่าเสริมหรอกเรากลัวเจ็บนะคะ
อืม
บอกเลยว่าที่นี่เลยที่คิวคลินิกเลยไม่เจ็บไม่น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะมีแค่ตึงแค่นั้นเองหลังจากที่เสริมไปนะคะ
ค่ะ